สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะนาเดียก็มีผลิตภัณฑ์นะคะที่เดียไปไหนก็พกพาไปด้วยตลอดเลยค่ะ นี่เลยเจ้าตัวนี้นะคะของนาคาเก้านะคะ เป็นยาหม่องสูตรเย็นค่ะ คือเดียชอบมากๆเลยนะคะ มาต่างจังหวัดก็พกมาด้วย เพราะว่าเขากลิ่นหอมสดชื่นมากๆเลยค่ะ
นี่เลย ยาหม่องตานาคาเก้า ยาหม่องนี้เป็นสินค้าธรรมชาติ ทาแล้วสิวยุบไว ต่อมน้ำเหลืองยุบไว ยุงกัด แมลงกัดต่อยยุบไว ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน มีกลิ่นหอมสดชื่นมากค่ะ วิธีรักษาริดสีดวง นำยาหม่องมาทาบนสำลีให้ชุ่ม แล้วยัดเข้าไป ยาหม่องจะทำให้ติ่งยุบ แล้วสำลีก็จะออกมาเอง ทำอย่างนี้ทุกวันเป็นเวลาสามวันจึงหาย ใช้คู่กันยิ่งดีเลย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อทางเพจได้ เพจยาหม่องสูตรเย็นตานาคาเก้า หรือสั่งซื้อใน Shopee Lazada ใครสนใจลองไปหาซื้อมาใช้กันนะคะ กลิ่นหอมสดชื่นมากค่ะ